เริ่มเลยนะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะลูกค้าเดทนะลูกค้าชายอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มลูกค้างานเป็นเกรดขายส่งเหมือนเดิมนะคะพี่ดูชายลูกไม้นะเล่นลายแบบนี้ค่ะพี่งานสวยมากๆมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะพี่งานเป็นเกรดขายส่งเหมือนเดิมค่ะพี่ลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สางพี่ผ้านิ่มใส่สบายค่ะส่วนแขนลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะแขนงานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ งานเป็นคอกลมอย่างนี้นะคะพี่งานมีป้ายห้อยอย่างดีนะลูกค้างานสวยมากๆค่ะพี่ อัดพีชชายให้อย่างดีพี่ด้านหลังนะคะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ผ้าลูกค้าดีมากๆผ้าเทพผ้านะจะมีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวค่ะพี่ซักไม่ต้องรีดด้วยลูกค้าใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะพี่เนื้อผ้าหนานุ่มแล้วนะคะพี่ไม่มีซับในนะด้านหลังนะคะพี่แล้วก็ชายลูกค้าอัดพีชให้อย่างดีงานคือแพงว้าวมากๆลูกค้าด้านหน้าลูกไม้เนื้อนิ่มค่ะพี่มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีลูกไม้เป็นเกล็ดไขส่งซับในก็เนื้อหนาอย่างดีลูกค้าผ้ามีน้ำหนักนะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วนะลูกค้าความยาว41นิ้วค่ะพี่แนะนำว่าอกตั้งแต่38ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาว40นิ้ว41นิ้วลูกค้า ความยาวชุดอยู่ที่41นิ้วนะลูกค้าให้พี่แค่249เท่านั้นลูกค้าราคาดีมากราคานี้หาไม่ได้แน่นอนเอาไปแค่249ค่ะพี่ลูกค้าเวลาพี่สั่งซื้อนะคะพี่พิมพ์สีที่แม่ค้าบอกนะลูกค้า สั่งซื้อสีตามสีที่แม่ค้าพูดนะแล้วก็ขอคนเข้าใจและรับได้นะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะพี่อยู่ที่แสงนะลูกค้าแล้วก็กล้องของลูกค้านะฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักนะคะพี่สีนี้ลูกค้าจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะลูกค้ามันจะอมม่วงนิดๆงานสวยมากๆแต่เป็นแดงเลือดหมูตัวนี้เราขอเรียกแดงเลือดหมูนะคะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วค่ะพี่ความยาวอยู่ที่41นิ้วลูกค้าให้พี่แค่249ค่ะเดี๋ยวไล่สีให้ดูนะสีนี้สีแดงเรียกเลือดหมูนะคะลูกค้าแม่ค้าเรียกแดงเลือดหมูนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะลูกค้าสีกรมค่ะพี่ดูชายอัดพิษให้อย่างดีงานสวยมากๆค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะลูกค้าถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์สีส้มอิฐพี่ดูลายผ้านะบอกเลยลูกค้า249คือคุ้มมากๆค่ะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชาค่ะพี่รุ่นนี้สีนี้ ลูกค้าจะเรียกสีชานะคะพี่เอาไปแค่249นะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่จะเป็นสีบานเย็นขายดีมากๆลูกค้าให้พี่แค่249เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งนะคะพี่29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทนะคะลูกค้าชายอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มแล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีด้านหลังผ้าดีมากๆลูกค้าผ้าเทพผ้ายืดวุ้นเวฟเนื้อหนานุ่มใส่สบายไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดชายอัดพีทให้อย่างดีสวยๆแบบนี้ลูกค้าให้พี่แค่249เท่านั้นค่ะพี่เดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะพี่สีนี้ค่ะจะเป็นสีบานเย็นนะลูกค้า สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชาค่ะลูกค้า สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มอิฐค่ะ ถ้ารับสีนี้พิมพ์สีส้มอิฐนะ สีนี้ค่ะ สีกรมนะลูกค้าตัวนี้สีกรมค่ะ และสีสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ อมม่วงนิดๆให้พี่แค่249เท่านั้นลูกค้างานสวยมากๆค่ะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะ บอกเลยลูกค้าราคา249คือคุ้มมากๆค่ะพี่เอาไปแค่249เท่านั้นค่ะ